อ้าวพิธีวิธีผสมดินกับ ปุ๋ย ปลูก นี่เอาดินมาแล้วมาผสมจะคนใช้คาดคน อันนี้ลงกระถางไปแล้ว ถางใหญ่หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวจะลงไอ้นี่อีกสามต้นสามต้นน้อยๆ อีกสามกระถาง จะเหลือ เหลืออันเดียวที่ยังไม่มีกระถาง ใส่ได้ทั้งหมดเจ็ดกระถางทั้งหมดต้นไม้มันมีแปดต้น เห็นไหมกำลังจะผสมเนี่ย เดี๋ยวผสมแบบนี้โอ้ย เนี่ยผสมผสมดินใกล้เนี่ยเข้ากัน แล้วก็เอาไปใส่ ไอ้พวกนี้ผสมเสร็จแล้ว ผสมกับ ปุ๋ยใบไผ่ ใบไผ่แล้วหมักไว้อะ เวลาเอามันตั้งแล้วรากมันมันออกดีก็จะลองเอาใส่ กับ ไอ้นี่ดู ว่า ไอ้มะนาวมันจะออกรากดี อันนี้นะอันนี้ต้นใหญ่ใส่กระถางใหญ่ต้นหนึ่ง อันนี้ทำไว้ ทำให้ต้นเล็กไว้สามต้น สี่ เดี๋ยวใส่ ทีนี้อีกสามต้นไอ้สีเหลืองๆเนี่ย พอกระถางกระถางอย่างนี้หมด ก็จะเหลืออันนี้ไว้อันนึงที่ยังไม่ได้ใส่กระถางเนี่ย เนี่ยอันเนี้ย โอเคนะเนี่ยเดี๋ยวจะผสมดิน ฝนก็ตกแฉะแฉะแฉะ อ่าอันนี้กระถางใหญ่เรียบร้อยแล้วผสมกับดินดินในใบไผ่แล้ว โอเคจ้ะ